การปฏิบัติตัวและการบันทึกการทำงานของหัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบพกพา ขั้นตอนการรับบริการห้องตรวจพิเศษโรคหัวใจ หนึ่ง ลงทะเบียนนัดหมายล่วงหน้า พร้อมให้คำแนะนำการเตรียมตัวก่อนตรวจขณะตรวจและหลังตรวจ สอง รับการตรวจตามวันเวลานัดหมาย พร้อมนำญาติที่สามารถดูแลผู้ป่วยได้มาหนึ่งคน สาม ประเมินผู้ป่วยก่อนทำการตรวจ สี่ ติดเครื่องตรวจหัวใจเพื่อบันทึกการทำงานของหัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบพกพาและแนะนำผู้ป่วย สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนัดผู้ป่วยมาถอดเครื่อง ห้า นัดหมายมาฟังผลการตรวจวินิจฉัยกับแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจ ห้า นัดหมายมาฟังผลการตรวจวินิจฉัยกับแพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจ คำแนะนำ หนึ่ง นำยาเดิมมาด้วยทุกครั้งเมื่อมาพบแพทย์ สอง พักผ่อนให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย สาม ปรับจิตใจให้ผ่อนคลายไม่ตึงเครียด เครื่องบันทึกการทำงานของหัวใจ เครื่องบันทึกการทำงานของหัวใจเป็นเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่มีขนาดเล็กสามารถพกพาติดตัวไปได้ โดยเครื่องจะบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจไว้ให้แพทย์นำผลวินิจฉัย วิธีการใช้เครื่องโฮลเตอร์ หนึ่ง เจ้าหน้าที่จะติดแผ่นขั้วสัญญาณของเครื่องโฮลเตอร์ไว้บนผนังทรวงอกของผู้ป่วย ซึ่งไม่เจ็บปวดแต่อย่างใด จากนั้นจะมีสายต่อไปยังตัวเครื่อง ซึ่งมีขนาดเล็ก และเบาผู้ป่วยสามารถคาดไว้กับเข็มขัดได้
สองผู้ป่วยจำเป็นต้องพกเครื่อง
ติดตัวไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจดบันทึกเวลาที่เกิดอาการผิดปกติมีอาการเป็นอย่างไร เช่นใจสั่นแน่นเจ็บหน้าอก และขณะนั้นกำลังทำอะไรอยู่เช่นเวลาหกโมงเย็นลุกเข้าห้องน้ำแล้วมีอาการใจสั่นแน่นหน้าอก การปฏิบัติตัวขณะใช้เครื่องโฮลเตอร์ หนึ่ง พยายามนอนในท่านอนหงาย สอง ห้ามอาบน้ำใช้การเช็ดตัวแทน สาม สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติไม่ต้องหยุดงาน หรืองดการออกกำลังกายยกเว้นออกกำลังกายที่หักโหมเกินไปเช่นเตะฟุตบอล ตีแบด การจดบันทึกขณะใช้เครื่องโฮลเตอร์ อาการที่ควรบันทึก เจ็บหน้าอก เวียนศีรษะ หน้ามืดหรือเป็นลม วูบ ตาลาย ใจสั่น เดินหรือนั่งรู้สึกว่าเซ ถ้าท่านทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงมาก ต้องระบุชนิดกิจกรรม เวลาเริ่มและสิ้นสุด ประโยชน์ของการบันทึกการทำงานของหัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบพกพา หนึ่ง เพื่อติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ในกรณีผู้ป่วยมีอาการหัวใจเต้นผิดปกติแต่ไม่สามารถตรวจพบได้ด้วยเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจทั่วไป สอง เพื่อติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าเกิดคลื่นไฟฟ้าใดผิดปกติบ้าง และเกิดเวลาใดมีอาการหรือไม่ สาม เพื่อให้แพทย์ประเมินความถี่และความรุนแรงของการเกิดหัวใจเต้นผิดปกติขณะทำกิจวัตรประจำวัน ด้วยความปรารถนาดีจาก งานห้องตรวจพิเศษโรคหัวใจ กลุ่มงานการพยาบาลตรวจรักษาพิเศษ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช